จากไม่ตัวไม่เองอย่างเนี้ยประกาศให้สังสารวัฏได้
缘起于连不也不不掉不的本身，这样子的去告诉整个轮回时间，让轮回时间一起跟其结束，一起解脱。
ตรัสรู้ตาม จบตาม มอบเนื้อหาตรัสรู้ให้เลยจบให้เลยไม่ใช่ไป
就直接的给予断除解脱的实质和内容，
ไม่ใช่ไป ทำใจแบบนั้นแบบนี้อะไรไม่ใช่
不是让自己的心念要
ไม่ใช่ไปให้เขาทำใจแบบนั้นแบบนี้อะไรมอบเนื้อหาจบให้เลย
怎么样，要这样那样，或者是让别人让要
ตรัสรู้ให้เลย
如何的调整自己的心念，
เออมอบเนื้อหาที่ยุติในตัวยุติเองให้เลย
而是直接的把是以那个
ไม่ใช่ไปสอนให้เขาทำใจอย่างนั้นอย่างนี้อะไร
停止的停止的本身的实质和内容，而不是教他如何，
ไม่ใช่ไปมอบ จิตมอบใจแบบนั้นแบบนี้ให้กับสังสารวัฏอะไร
而不是以这样的信念那样的信念给予轮回时间，不是那样的。
ให้ในสิ่งที่ตรัสรู้เลยให้ในสิ่งที่จบตัวจบเองเลยให้ในสิ่งที่ยุติตัวยุติเองเลย
给那些解脱的、结束的结束自身的、停止的停止自身的。
จิตดีจิตไม่ดีไม่ต้องให้กันแล้ว
好的信念、不好的信念不用去给予，好的念、不好的念不用给，就直接的
ทั้งจิตดีจิตไม่ดี จบให้กันเลย อืม
给予结束。
ไม่ต้องให้กันแล้วทั้งจิตดีจิตไม่ดี
好的念、不好的念不用再给予了，
ไม่ต้องไม่ต้องไปมัวให้จิตแบบไหนจิตอย่างไรกันละ
不用只顾着去给什么样子的念，
จบให้เลย
就直接的给他们结束。
ทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองเลย
所有一切都缘起于不掉不的本身，
ยุติตัวยุติเองเลยจบตัวจบเองเลย
停止的停止的本身，结束的结束的本身，
จบจิตจบใจจบสังสารวัฏไปด้วยกัน
结束的心念，结束到轮回时间。
จิตแบบนั้นแบบนี้ไม่จบ
这样子的念，那样的念不能结束。
ยิ่งขยันไปทำจิตมันก็ยิ่งเป็นมโนกรรมไปเรื่อยมันไม่จบ
越是勤快的去修持心念，越是变成那种
จบให้เลย
念上的业，就直接给予结束。
ทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเลย
所有一切都缘起于连不意识本身，也不意识，
จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเลยจากไม่ตัวไม่เองเลย
都缘起于不掉不的本身，
จากสละตัวสละเองเลยทุกอย่าง
缘起于舍掉舍的本身，
ละก็จากละตัวละเองเลย
缘起于放掉放的本身。
ไม่เอาก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเลยทุกอย่าง
不要的话，所有一切都缘起于连不要本身也不要，
ประกาศในสิ่งที่จบให้กับสังสารวัฏ
就直接给予轮回时间那些结束的，
มอบเนื้อหาตรัสรู้ให้เลยมอบเนื้อหาที่จบให้กับสังสารวัฏเลย
给予解脱的内容和实质，给予整个轮回世间。
คำว่าจิตเนี่ยมันเป็นสิ่งปรุงแต่งอยู่แล้ว
说的念的话，念本身的就是装扮，
จิตดีก็ปรุงแต่งจิตไม่ดีก็ปรุงแต่ง
好的念也是装扮，不好的念也是在装扮。
จิตเฉยๆมันก็ยังปรุงแต่งอยู่
这种平常的念也还是在装扮中，
ก็มันปรุงเฉยกันมา
就在平常中
เอออนิจจังมันไม่มีเฉยจิตทั้งหลายอนิจจังจิตทั้งหลายอนัตตา
也是一样的。无常无我的话，它没有平常，它没有，
มันไม่มี เฉย มันไปสร้างมันขึ้นปรุงแต่งมันขึ้น
那都是自己建造起来的，装扮起来的，
ไปบังคับมันขึ้น
都是我们自己建造起来的。
ดังนั้นทุกอย่างก็ตรัสรู้ให้เลยไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปเลยเออ
所以所有一切都直接的断除，无关于护与不护。
ไม่ใช่มัวแต่จิตแบบนั้นแบบนี้
不要只顾着用这样的念那样子的念去对待。
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปเลย
对那些无关于护与不护，
จบให้เลย
直接的结束，
จบให้เลย
单独的结束。
จบจิตจบใจให้เลยจบ
结束心，结束念，
ทุกสิ่งจบทุกอย่างให้เลย
结束所有的一切，
จบให้พร้อมกันเลยทุกอย่าง
所有一切同时在其中结束。
จะเข้าใจผิดเข้าใจถูกก็เอาไม่ได้ทั้งนั้น จำข้อนี้ไว้ ตอนนี้เนื้อหาตรัสรู้มาแล้วจะเข้าใจผิดเข้าใจถูกก็ยึดไม่ได้ทั้งหมดฝังไว้ดีๆเป็นเรื่องของกรรมปรุงแต่งขึ้นมาให้มันใช้วิบากกรรมกันชั่วครู่ชั่วคราว แต่ละชาติแต่ละชาติดังนั้นไม่ต้องไป ลงลึกกับมันมากอืม มันอยู่ที่จิต มันยังเป็นจิตอยู่ถ้ามันยังเป็นจิตอยู่ตัวนี้มันจะมันจะกลายเป็นจุดศูนย์รวมของทุกข์ ของวิวิบาก ทุกภพทุกชาติไปเรื่อยๆจบให้กับจิต ยุติให้กับความเป็นจิตดีลดสติแห่งการตัด ขึ้นเรื่อยๆจากไม่ตัวไม่เองเลย มันไม่เกี่ยวกับจิตแบบไหนทั้งนั้นทุกอย่างจากไม่ตัวไม่เอง มันไม่เกี่ยวกับจิตชนิดไหนทั้งนั้น เด่นรู้สติแห่งการตัดดีๆ ทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองเลยมันไม่เกี่ยวกับจิตชนิดไหนทั้งนั้น เข้มเข้ม ดีๆ อาศัยตบะฌานญาณความเป็นน้ำรกน้ำรกมาสรุปให้เกิดสมุจเฉทขึ้นทางจิต มาเด็ดขาดความจิตนี่ดีๆมาเด็ดขาดกับเนื้อหาตรัสรู้ดีๆลูก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่เนี่ย มันไม่ใช่ตรงจิตชนิดไหนเลยไม่ใช่ตรงจิตชนิดไหนเลย เอาความเด็ดขาดของความเป็นนักรบตบะฌานญาณมาใช้กับสมุจเฉทดีๆ มาใช้กับเนื้อหาตรัสรู้ดีๆ ทุกอย่างจากไม่ตัวไม่เอง จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเอาความเด็ดขาดทั้งหลายมาใช้กับเนื้อหาตรัสรู้ดีๆ เราใช้ความเด็ดขาดใช้ความเข้มแข็งกับสรรพสิ่งได้เราก็ต้องเอามาใช้กับเนื้อหาตัวนี้ได้เหมือนกันมันใช้ได้หมดแหละ จะได้เป็นประโยชน์ จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทุกอย่าง จากไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างเลย ดี อย่าปล่อยให้มันเป็นจิต ถ้ามันยังมีความเป็นจิตอยู่ก็ตามทีแม้จิตรู้จิตเห็นจิตนิ่งจิตเฉย มันไม่สลายความเป็นจิตเองมันยังอะไรในจิตอยู่เนี่ยมันจะเป็นทุกข์ต่อภพต่อชาติต่อการต่อกลับมันไม่จบไม่สิ้น เนื้อหาตรัสรู้นี่มันจะไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับจิตชนิดไหนเลยมันไม่เกี่ยวทั้งมันกระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง อ่า มันไม่เกี่ยวกับจิตชนิดไหนไม่เกี่ยวกับกายไม่เกี่ยวกับจิตไม่เกี่ยวกับสรรพสิ่ง มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองเนื้อหาตรัสรู้นะ ทีนี้ อย่าปล่อยให้มันมีความเป็นจิตอยู่อย่างนี้อย่างนั้นอืมตรัสรู้ช่วยมันเรื่อยๆสรุปตรัสรู้ช่วยมันเรื่อยๆ พื้นฐานดั้งเดิมแท้นะมันไม่มีหรอกว่าจิตดีจิตไม่ดีอะไร แม้แต่จิตบริสุทธิ์ก็ยังไม่ใช่เลยอืม คำว่าจิตบริสุทธิ์มันยังเป็นจิตปรุงแต่งอยู่เลย มันยังเป็นจิตมันยังเป็นจิตอยู่ แต่นั้นมันยึดไม่ได้มันกระทั่งจิตบริสุทธิ์อ่ะ นั้นต้องฟังเนื้อหาตรัสรู้ดีๆว่าทุกอย่างมันจากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดน่ะ มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองนะมันจึงจะจบ เนี่ยมันจะได้ตรัสรู้ช่วย นั่นอย่าไปเสียเวลากับจิตแบบนั้นแบบนี้ นุสติในสิ่งที่ตัด มีนุสติเองเรื่อยๆ มันจะได้เป็นเนื้อหาเดียวกับองค์พุทธองค์มหาบารมีไปเลย ไม่ต้องมาแบ่ง เราแบ่งท่านแล้วไม่ต้องมาแบ่งเบื้องสูงเบื้องล่างเบื้องกลางเบื้องต่ำอะไรแล้วไม่ต้องแบ่งแล้ว ไม่ต้องแบ่ง เป็นเนื้อหาตรัสรู้ สิ่งเดียวกันไปเลยกับองค์พุทธองค์มหาบารมีกับสังสารวัฏ บารมีทุกสิ่งทุกอย่างก็ปรับมาตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ไปด้วยกันเลย แค่นุสติแห่งการตัดในตัวนุสติเองเนี่ยกันไปเรื่อยๆตอนนี้เองไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องไปแยกบารมีพุทธะแยกบารมีสรรพสัตว์แยกบารมีพุทธสาวกไม่ต้องแยกอะไร จะตำหนิท่านหรือไม่ตำหนิท่านท่านก็ไม่ถือหรอกอืม
那个怎么去
จะตำหนิหรือจะสรรเสริญท่านก็ไม่ได้ไปถือสาตรงนั้นหรอกไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไร
阻碍去或是怎么样怎么怎么样，也没有
ดังนั้นท่าน
那个留有怀疑，
สรุปเนื้อหาตรัสรู้ให้กับสังสารวัฏเราก็
就总结断出这思想的内容给我们时间。
ได้รับสิ่งนั้นไปด้วย อย่าปล่อยให้จิตแบบนั้นแบบนี้มันครอบงำอยู่เลย
不要放任着这样子的念那样子的念来控制自己。
อโหสิก็อโหสิแม้กระทั่งตัวอโหสิเอง
阿猴喜的话，就连阿猴喜本身也阿猴喜掉。
ที่ผ่านมามันเป็นช่วงของการใช้กรรมใช้วิบาก
过去的
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
是作业的时期。
แต่เหตุการณ์มันผ่านไปแล้วแต่การตอกย้ำสัญญามันก็เลยไม่ผ่าน
过去，但那些情况还是没有过。
ก็เหมือนกับเป็นปัจจุบันตก ไม่เป็นไรนะทุกอย่างเอาโหสิมันก็ทั้งตัวโหสิเอง
没有就没关系，阿猴喜的连阿猴喜本身也阿猴喜，
ไม่ต้องไปตอกย้ำตัวจิตสำนึกด้วย
不要再去重复那个
บาปบุญคุณโทษดีไม่ดีไม่ต้องไปตอกย้ำอะไร
阿猴喜的那些那个那些
จิตสำนึกเป็นตัวปรุงแต่งชนิดหนึ่งมันเป็นทุกข์ชนิดหนึ่ง
心。你要知道那个
ดังนั้นต้องนอกเหนือจิตสำนึก
悔过本身也是
เออจะอยู่แค่จิตหรือจิตสำนึกมันต้องนอกเหนือมันกระทั่งจิตตัวสำนึกเองมันจึงจะพ้นทุกข์ทางจิต
那个要超越自己那个痛苦本身
ไอ้ตัวจิตสำนึกเนี่ยมันตอกย้ำทุกข์ดีนะ เดี๋ยวสำนึกเรื่องไหนก็ตามทีมันก็ทุกเรื่องแหละ
因为那个痛苦本身悔过的本身也是在悔过的痛苦的，
ให้นอกเหนือจิตสำนึกจิตสำนึกมันเป็นจิตปรุงแต่ง
一定要
มันเป็นจิตสมุทัยจิตทุกข์จิตเหตุแห่งทุกข์เท่านั้น
超越悔过的本身，连悔过那也是苦
แต่ไม่ต้องเอาไปประมาณเอาเนื้อหาเนื้อหาตรัสรู้สรุปไปเลย
就不要用那些，就直接
ทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองไปเลยอืม
到这个思想的内容，所有一切的缘起连不的本身也不本身也不要，最直接的
จากไม่ตัวไม่เองเลยเข้มๆไปเลย จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปเลย
例子，缘起连不依止本身也不依止，就是这样子。
เข้มๆไปเลย จากไม่ตัวไม่เองจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปเลยเข้มๆ
缘缘起连不也不的本身，不抓住也不抓住本身，
ทุกอย่างทุกอย่าง
所有所有。
จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปเลยทุกอย่าง เอาเข้มๆหน่อยตรัสรู้กันเข้มๆหน่อย จบกันแบบเข้มๆยุติกันแบบเข้มๆหน่อย
结束结束的这个
ไม่สมุจเฉท จิตดีก็ไม่ใช่การเอาจิตจิตไม่ดีก็ไม่ใช่การเอากันในจิต แต่จิตธรรมดาก็ไม่ใช่การเอากันในจิตมันไม่ใช่การเอา จิตไม่ใช่การเอากันในจิตดังนั้นทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเลยสรุปเนื้อหาตรัสรู้เข้มๆหน่อย แต่จิตดีก็ไม่ใช่การเอากันในจิตจิตไม่ดีก็ไม่ใช่การเอากันในจิตจะจิตธรรมดาก็ไม่ใช่การเอากันในจิต เออ จะจิตบริสุทธิ์ก็ไม่ใช่การเอากันในจิต เพราะคำว่าจิตมันก็ยังเป็นสิ่งปรุงแต่งทั้งนั้นแหละอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นมันไม่ใช่สิ่งยึดติด แต่นั้นทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปเลย
一切都缘起，连不依止本身也不依止。
จิตก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลยจิตก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปเลยอย่างนี้ตรงๆนี้เลย
也不依止。
สรุปสรุปเรื่องจิตดีๆนะจิตก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลยนั่นแหละ
这就念就缘起，连不依止本身也不要，
มันจะได้ล้างความเป็นจิตแบบนั้นแบบนี้
是这样子才能够清洗掉这样子的念，那样子的念。
จิตก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปเลยมันจะได้ไม่มัวเป็นจิตแบบนั้นแบบนี้อยู่
念就所有的缘起，连不依止本身也不要。
สรุปเนื้อหาตรัสรู้ให้กับ
它的总结，
ระบบ
断除的实质，
จิตทั้งระบบเลย
我们所有念上的，
อย่าปล่อยให้มันเป็นจิตแบบนั้นแบบนี้มันจะหลอกให้ทุกข์ไปเรื่อย
不要放任着为这样的念，成为那样子的念。
สรุปเนื้อหาตรัสรู้ให้เลย
总结断除的实质和内容是给予。
จิตก็จากไม่ตัวไม่เองไปเลย
念就缘起
มันก็จะไม่เกี่ยวกับจิตไปเอง
不连不的本身，这样的无关于念。
จิตก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปเลย
念就缘起连不依止本身也不
มันก็จะไม่เกี่ยวกับจิตแบบไหนไปเอง
这样的话，
ตรัสรู้ให้มันเลย
关于任何的那个念，就直接的断除。
จิตจิตก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลย
念就缘起连不要本身也不要，
มันก็จะไม่เอาจิตแบบไหนเป็นประมาณเลย
他不会去拿任何的念来作为。
นั่นแหละแล้วมันจะไม่ทุกข์
衡量。
ไม่มีพุทธพระองค์ไหนมานั่งถือจิตของสรรพสัตว์หรอกอืม
没有
ไม่มีองค์มหาบารมีองค์ไหนมานั่งยึดนั่งถือจิตของสรรพสัตว์หรือจิตของทุกดวงจิตหรอก ท่านมีแต่จบให้จบให้จิตดีท่านก็ไม่ถือเอาจิตไม่ดีท่านก็ไม่ถือเอาแต่จิตธรรมดาท่านก็ไม่ถือเอา
抓着，平常的念也不会抓着。
ดังนั้นเราไม่ต้องไปห่วงเรื่องจิตตัวเองมันจะเป็นอย่างไรสรุปเนื้อหาตรัสรู้ให้มันเลย
所以我们不要去顾虑我们的念本身有什么，就好好的总结断除的实质和内容。
จิตมันไม่ใช่สิ่งยึดติดดังนั้นเราก็สรุปไปเลยจิตก็จากมายึดตัวมายึดเองไปเลย
念我们了的好好的总结都缘起，连不抓起本身也不抓着。
ทุกอย่างก็จากมายึดตัวมายึดเองไปเลยเหมือนกัน
所有一切都缘起，连不一本身也不
จิตและสรรพสิ่งเหมือนกันไปเลยก็จากมายึดตัวมายึดเองเหมือนกันไปเลย
念和外在所有一切都是缘起，连不抓起本身也不抓着。
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเหมือนกันไปเลยจิตและสรรพสิ่งเหมือนกันไปเลย
缘起连不要本身不要
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเหมือนกันไปเลย
念与外在一致，所有一切都缘起，连不要本身也不要，都一样，所有的。
จากไม่ตัวไม่เองเหมือนกันไปเลยอย่างนี้มันจบ
念部的本身一样的，这样子的话结束，
มันยุติ มันยุติตัวยุติมันจบมันกระทั่งตัวจบมันยุติมันกระทั่งตัวยุติเอง
停止，停止的停止的本身，结束的连结束要结束本身，停止的连停止本身也停止，好好的。
ดี จบจิตจบสรรพสิ่งจบช่วยกันไป
结束掉心念，结束掉所有一切，结束去办。
เรื่องกรรมเวรวิบากไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
业的话，不要去想太多。
มันเป็นการใช้กรรมกับเหล่าบรรดา ภาคภาคส่วนโพธิสัตว์ทั้งหลาย
我们和那个佛菩萨的那些化身们
สิ่งที่เราเคยเบียดเบียนทำร้ายทำลาย
去相互的受业，相互的身体去相互冒犯过这一尊那一尊，到时间了一定得要去
เหล่านั้นเอาไว้ ถึงเวลาก็ใช้ ไป ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแค่
承受，
คิดให้ได้บทสรุปแล้วก็แล้วก็จบ
要想那些得到总结的，
แล้วก็เนื้อหาตรัสรู้ไปเลย
就实际的内容的实质去把业的话受了就行了，完了。
ใช้แล้วก็แล้วไป ลิงลิงฟังกันได้อยู่ไหมสัจธรรม ทุกอย่างดำริกันมาทุกอย่างไปด้วยมันจะได้พร้อมกันไปนอกในไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้ว
所有，而不是自我的事情。
อันนี้มันจะตรัสรู้ล้างทั้งเรื่องส่วนตัวส่วนรวมพร้อมกันไป
这样子的话，去以解脱去帮自己的物有。
ทุกอย่างไปด้วยไอ้สิ่ง จากไม่ตัวไม่เองสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ทุกอย่างได้เปิดกว้างไป จะได้ไม่มายุติอยู่แค่ในตัวเองยุติช่วยพร้อมกันไปข้างนอกข้างในพร้อมกันไป
还是内外所有东西一起停止。
อย่างนี้จะดีกว่า จะมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีจะมีคุณประโยชน์ขึ้นมาทันทีต่อสังสารวัฏ ทั้งตัวเองทั้งสังสารวัฏมันจะเป็นประโยชน์พร้อมกันไป
和整个轮回世界同时一起得到利益。
มันลิงก์ได้เรื่อยๆบารมีทั้งหลายที่ส่งมามันก็ได้รับอยู่เรื่อยๆ แต่มันคาอยู่ที่
ตอกย้ำอารมณ์เก่า
กรรมวิบากที่เรา ปฏิเสธท่านเข้าใจที่เกิดท่านมันทำให้ไม่อยากอะไรกับท่าน
ดังนั้นตรงนั้นเราก็แค่อโหสิเราน้อมแล้วก็โหสิอโหสิแล้วก็แม้กระทั่งเอาตัวโหสิเอง โหสิแม้กระทั่งตัวโหสิเอง แล้วมันจะจบตัวโหสิให้ด้วย กรรมวิบากที่เคยปฏิเสธเอาไว้มันก็มีผลของมันเหมือนกัน มันจะขวางเป็นระยะระยะ ทำให้มันไม่เป็นเนื้อเดียวกันได้ตลอดนั้นเราก็แค่ น้อมอโหสิ อโหสิมันกระทั่งตัวอโหสิเอง จะได้จบ แล้วเดี๋ยวมันก็เปิดเดี๋ยว มันก็เปิดเองกรรมมันก็ไม่ขวางละมันก็เปิด เด็กมันก็แบบเด็กมันไม่รู้อะไรมันก็เป็นแบบนี้แหละไม่ต้องไปหงุดหงิดกับเขา ไม่ต้องไปหงุดหงิดกับเขา
哎呀，
ทุกคนก็เคยเป็นเด็กทั้งนั้น
你又讨厌。你是饿的还是馋的？
น้อมเรื่อยๆ พากันน้อมเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเชื่อมต่อได้เต็มที่ ไปเอง อย่าไหม้แบบตันๆสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปด้วย จากไหม้ตัวไหม้เองเนี่ย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้มันจะได้ล้างไปไหม้ล้างไหม้เอง ไหม้ล้างไหม้เอง
ครับผมครับวันนี้แปรงมือออกมือแบบ ฝ่ามือร้อนมากเลยร้อนแบบ
แล้วมันมัน คือเราเราใช้มือเราสร้างกรรมหลายลักษณะมา
因为我们用我们的手，
อย่างเงี้ยมันก็สั่งสม
以各种的
ในกายสั่งสม
状态、
ในตัวเอง
各种的形式造过业，
อันนี้พอเราเริ่มเปิดเปิด
然后积累了很多。当我们打开给予的时候，
มือเปิดกายเราแผ่บารมีออกให้เนี่ย
打开我们的身心出的时候，
มันก็เลยล้างกรรมออกด้วย
然后同时也在清洗着那些业，清洗出去。
จำข้อนี้เอาไว้ ของร้อนน่ะมันไม่ใช่ของดี
那个热的是不是好的？哎，烫手的不是好的，
ดังนั้น แต่ว่ามันกำลังล้างตัวมันเองไง
但正在清洗那些烫手的。
ปกติสิ่งที่ดีมันจะไร้ร่องรอยไปเลย
那个正常的情况，好的是无痕迹的出去。
และถ้ามันเจือปนไปด้วยพลังเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกบ้าง
有时候会有各种的那些有感觉、觉受
ที่มันเป็นพลังออก แต่นั่นมันเป็นมันเป็นพลัง
混在其中，那些是能量，
แต่ก็ยังไม่จัดว่าดี
但还不称为好。
ถ้าใช่ดีจริงๆมันต้องไร้ร่องรอยไปเลยมันเป็นความสว่างสวยที่มันไร้ร่องรอยออกไป
如果真的好的话，是无痕迹的，是以光明的无痕迹的出去的。
ถ้าออกมาลักษณะเย็นบ้าง
如果出去的是
นี่นั่นโน่นมันยังก็เป็นพลังอยู่
凉的、暗的，那还都还是
ยังเป็นพลังเมตตานี่นั่นโน่นมันก็ยังไม่ดีจริง
也是那种能量，是有力量，比如说是慈悲的呀什么的，那还不是真的好，
เออ มันยังเป็นกำลังอยู่ไงมันยังไม่ไร้ร่องรอย
还只是那个力量、能量，它还没有无痕迹，
มันยังไม่ถึงกับว่างล้างเออมันยังเป็นการให้พลังเมตตรงเมตตานี่นั่นโอ้ยมันก็ดูดีแต่จริงๆแล้วมันยังไม่ดี
还没有达到不清晰。就好比我们是在给这种力量出去，那虽然是好了，但还不是真正的好，真的好，那是要无痕迹。
ให้ดีจริงก็ต้องไร้ร่องรอยไปเลย ดังนั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเวลาแบฝ่ามือ
所以要无关于一步一步步，当我们打开手的时候。
นี่ทำนี้โอเค นั้นเวลามันเป็นอะไรขึ้นในตัวเองว่าขณะที่โปรดสัตว์ไม่ต้องสนใจ
有什么都不太在意。
ให้ นั่นแหละมันเป็นมันเป็นปฏิกิริยาหลายๆแบบขึ้นมาเราไม่ต้องไปไปรู้มันด้วย ว่ามันจากอะไร
其实
แต่ให้รู้ว่ามันกำลังมันกำลังล้างตัวมันเอง
它你只要打开它的动了就会吸气。
我他回来还不回来？
又回来，
他บอกให้กลับแล้วไม่กลับ
要不然又回来。
แล้วล่ะ
เขาบอกว่านี่บางทีเลยครับทำตัดหลังเลย
นะลูก มันคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ที่เราโปรดสัตว์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จบเวรจบกรรมให้ให้ตัวเองด้วยให้สังสารวัฏด้วย
我们也是在不断的
มันเป็นสิ่งที่ล้างกรรมล้างเวรให้กับตัวเองสังสารวัฏด้วยนั่นต้องขยันโปรด
结束自己的业力，也是清洗自己的真正清洗业力，就要尽快的做。
เราไม่รู้แล้วว่าเราสร้างกรรมกันมาขนาดไหนมันไม่บอก
我们不知道自己曾经这一
เวลามันก็ออกมาให้หมด
造过多少的业，所以没有告诉
ให้ขยันโปรด
你，所以所以告诉你要尽快的
แล้วมันจะหมดไปตามนั้น
度，然后就会自然的得到清洗。
จะล้างไป ต่อไปต่อไปเราก็จบช่วยสังสารวัฏแบบไม่มีอุปสรรค
以后的话，我们就是不断的把这轮回事情来结束，这样才不会任何的困难，
คือไม่มีกรรมเป็นอุปสรรค
这样才不会有那个业
ล้างไปด้วยกัน
困难着我们，全是在清洗。
ดังนั้นกรรมแบบไหนวิบากแบบไหนอย่ากลัว ให้ดูสติล้างไปเลย
什么样子的业，什么样还有那个担忧，
ประโยคไหนก็นึกขึ้นมาเลยแล้วมันก็จะล้างไป
都清晰，就是哪一句话都忆念起来就清晰。
นั่งไว้ปกติไม่ได้ตรง อ่า นั่งไว้ปกติ普通的坐着。
我现在才，我现在才发现我个性，
เดี๋ยว โอกาสข้างหน้า
以后在将来
พ่อจะมาพาตั้งสำนักขนาดใหญ่ขึ้น ในประเทศจีนหลายปี
我会到这里来，在这一些很大的道
หลังจากภัยพิบัติไปแล้ว
但是在这个
ประเทศจีนยังไม่ขวางแล้วไม่ขวางท่านแล้ว
大自然
ยอมแล้ว
前后没有任何的障碍阻碍。
เขาจะยอมรับการพูดของท่านเอง
这样的大家会
แล้วถึงเวลานั้นล่ะ
那个接受
จะสว่างไสวกันแบบอลังการ
这些话语，那种光明的会亮大家
หลายมณฑลจะมีสำนักขนาดใหญ่และเป็นที่ประชุม
会有很多那个很多省份都会有很大的道场。
สถานที่ภาคหยาบมนุษย์เอามนุษย์ไปประชุมกัน
这样子的话，那个不管是肉身与心，大家都会
ตอนนี้เธอทั้งหลายก็ขยันกดขยันทำหน้าที่
现在大家就勤快的做话。
ขยันรู้สติตัดช่วยสังรัฐไปเรื่อยๆ